สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันใช้เวลา สาม วันทุกคนทำการบ้านเพิ่งจะเสร็จนะคะ แล้วก็วันนี้ไปทำงานกลับมาเหนื่อยมากเลยทุกคน ง่วงนอนมากเลยแต่วันอยากทำคลิปเนาะ ก็หลังจากทำการบ้านเสร็จวันก็มาหาอ่านข่าวนะทุกคน ก็อ่านไปเรื่อยนะวันชอบอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ดูข่าวทีวีด้วยอะไรด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้สบายดีนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนะทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็วันขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ให้กับวิดีโอวันนะคะ แล้วก็กดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอเค วันนี้เรามาอัปเดตข่าวกันนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวของทางสหรัฐอเมริกากันนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการผ่านร่างกฎหมายงบ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านเพื่อหนุนอิสราเอลนะคะ ก็สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะ สภาล่างนะคะ ลงมติผ่านร่างกฎหมายงบประมาณพิเศษนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะคะทุกคน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็พรรครีพับลิกันนะคะ ก็ถือเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วนะคะ เขาก็มีการผ่านลงมติผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็งบจะเอาไปใช้ในการสนับสนุนนะคะ อิสราเอลทำการรบกับกลุ่มฮามาสนะคะทุกคน ซึ่งงบตัวนี้ก็ต่ำกว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเคย request ไว้นะคะ เคยขอไว้ที่ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ วันเคยลงคลิปไว้แล้วนะทุกคนในเรื่องที่ โจไบเดนเขาเคยของบตัวนี้ไว้นะคะ ซึ่งงบ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐที่โจไบเดนเคยขอนะคะ ก็เพื่อเอาไปสนับสนุนอิสราเอลนะทุกคน ไต้หวัน ยูเครนนะคะ แล้วก็งานด้าน มนุษยธรรมอะไรต่างๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านซีเนตหรือเปล่านะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เพราะว่างบมันต่ำกว่าที่ โจไบเดนเขาขอมานะคะ ซึ่งจริงๆ ริพับลิกันเขาก็พยายามตัดงบอยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลยได้ หนึ่งจุดสี่ นะคะ แต่โจไบเดนเคยขอที่ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะทุกคน ก็ ไม่แน่ใจว่าจะผ่านซีเนตหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อไปนะคะทุกคน ต่อไปวกมาที่ค่าเงินนิดนึงนะทุกคน วันก็ไปอ่านข่าวไปเรื่อยเลยนะทุกคน แล้วก็ไป สะดุดอยู่ที่ค่าเงินตอนนี้นะคะ ค่าเงินบาทเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน สามสิบห้าจุดห้าสอง นะคะ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบ ห้าจุดห้าสอง ตอนนี้นะคะทุกคนที่วันดูล่าสุดนะคะ ก็เห็นข่าวในเรื่องของค่าเงินในอาเซียนนะคะร่วงหนักเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะ วันซ้ำรอยต้มยำกุ้งนะคะ อันนี้วัน อ่านข่าวไปอ่านข่าวมาไปเจอข่าวทางบ้านเรานะคะ ของประชาชาติธุรกิจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันก็ได้ <laughs> ได้น่าสนใจมันก็เลยลองเอามา ทำคลิปดูนะคะ ก็เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ข่าวของสหรัฐอเมริกานะ เขาบอกว่า แบงก์ชาติอินโดนีเซียนะคะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบเซอร์ไพรส์นะคะ อีก ศูนย์จุดสองห้า จุดนะคะ ก็คือในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยอ้างอิงขึ้นไปอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งๆที่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ หรือไม่ก็อาจหวนกลับไปใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายในต้นปีหน้าด้วยซ้ำไปนะคะที่น่าสนใจยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนะมีขึ้นในขณะที่อัตราเงินเฟ้อในอินโดนีเซียกำลังจะชะลอลงนะคะ อัตราเงินเฟ้อล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่เพียง สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกือบเท่ากับระดับต่ำสุดของอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายที่แบงก์ชาติกำหนดไว้สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่ระหว่าง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาบอกว่าแล้วทำไมอินโดนีเซียต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยคำตอบก็คือทางการอินโดนีเซียนะคะจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ค่าเงิน รู รูเปียใช่ไหมทุกคนอ่านถูกไหมร่วงลงไปหนักกว่าที่เป็นอยู่หลังจากเงิน รูเปียนะคะร่วงลงสู่ระสู่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย รูเปียต่อดอลลาร์นะคะอันเป็นระดับอัตราแลกเปลี่ยนที่ต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะคะ ปัญหาก็คือหลังจากความเคลื่อนไหวแบบเซอร์ไพรส์ตลาดของอินโดนีเซียนะคะบรรดาผู้สันทัดกรณีพากันเตือนว่าบรรดาประเทศในกลุ่มอาเซียนอื่นๆนะคะอาจจำเป็นต้องเคลื่อนไหวไปในทำนองเดียวกันกับอินโดนีเซียนะคะด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อป้องกันค่าเงินของตนเองนะคะที่ร่วงระนาวเป็นทิวแถวเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะคะทั้งๆที่รู้ดีว่าอาจก่อให้เกิดผลกระทบนะคะต่อเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะคะต้องการการกระตุ้นด้วยนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายมากมากด้วย ซ้ำไปนะทุกคน มาดูนะคะว่าฟิลิปปินส์นะคะเขาบอกว่าอาจเดินตามรอยมาเป็นประเทศแรกนะคะต่อด้วยไทยนะคะมาเลเซียแล้วก็ประเทศอื่นๆทั้งในกลุ่มอาเซียนแล้วก็เพื่อนบ้านในเอเชียด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะค่าเงินสกุลต่างๆในอาเซียนเรานะคะอ่อนค่าลงมาโดยตลอดเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะคะตั้งแต่ต้นปี เรื่อยมาเลยนะคะ ค่าเงินรูเปียนะคะร่วงลงหนักที่สุดนะคะ จนถึงขณะนี้นะคะ รูเปียอ่อนค่าลงไปแล้วมากถึงราวแบบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ เขาบอกสาหัสมากกว่าค่าเงินบาทไทยเกือบสองเท่าตัวนะคะ เงิน ริงกิต ริงกิตใช่ไหมของมาเลเซียนะคะ ก็ไม่น้อยหน้านะทุกคนอ่อนค่าลงไปแล้วมากกว่า แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ แม่ เงินบาทเรานี่อ่านง่ายที่สุดนะ <laughs> รูเปียริงกิตอะไรเงี้ยอ๋อไม่ค่อยสันทัดนะ ค่าเงินเปโซของฟิลิปปินส์วันมีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เคยทำงานร่วมกันแต่ตอนนี้เขาได้งานใหม่แล้วนะคะ เขาก็พูดถึงว่าค่าเงินเขาตอนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยอ่า อ่าหนึ่งดอลลาร์นะเท่ากับประมาณห้าสิบ กว่าเปโซนะคะเปเปโซของฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งแบบถ้าเขาส่งเงินไปทางโน้นจะได้รับเงินเยอะนะคะ เขาบอกค่าเงินเปโซของฟิลิปปินส์แกว่งตัวอยู่ในระดับ ห้าสิบเจ็ด เปโซต่อดอลลาร์นะคะ ตอนนี้นะคะ ห้าสิบเจ็ด เลยนะทุกคน ซึ่งเป็นระดับที่แบงก์ชาติฟิลิปปินส์กำหนดไว้ว่าจำเป็นต้องป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้อ่อนค่าหนักยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะคะ ซ้ำร้ายนะทุกคนอัตราเงินเฟ้อล่าสุดในฟิลิปปินส์ก็เร่งเร็วขึ้นไปอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการพุ่งขึ้นจากระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของเดือนสิงหาคมอีกด้วยนะคะ ก็บอกค่าเงินที่ถูกลงนะคะ เอื้อต่อการส่งสินค้าออกและการท่องเที่ยวก็จริง แต่ในทางกลับกันก็ยิ่งทำให้มูลค่าของการนำเข้าพุ่งสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่การส่งออกก็ได้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะว่าตลาดที่เคยส่งออกนะคะกำลังมีปัญหาโดยเฉพาะตลาดหลักอย่างจีนนะคะ ที่เกิดปัญหาชะลอตัวแล้วก็มีความไม่แน่นอนอย่างยิ่งนะคะ มูลค่าการส่งออกจึงลดลงตามลำดับนะคะ เขาบอกว่าที่สำคัญก็คือการที่ค่าเงินอ่อนตัวลงต่อเนื่องกันนานๆนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดภาวะเงินทุนไหลออกนะคะ ในขณะที่สินค้าโภคภัณฑ์สำคัญอย่างน้ำมันนะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้นจากสงครามสองครั้งในรอบสามปีนะคะ แล้วก็ตึงเครียดอยู่ในตอนนี้นะทุกคน ก็ส่งสัญญาณให้เห็นว่าเส้นทางไปสู่การใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายยังคงต้องรออีก นานไม่น้อย <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เฟดนะคะ หรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาอย่างที่วันเคยลงคลิปไปนะคะ ก็ยัง คงส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ต่อไปนะคะ หากมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกจริงนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นมาก มากขึ้นไปอีกนะคะ เงินจะไหลออกไปยังสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะใน เวลานี้นะคะ ผลตอบแทนการลงทุนในพันธบัตรสหรัฐนะคะ พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ระดับสูงสุดในรอบ สิบเจ็ด ปีนะคะ ขณะที่ต้นทุนการนำเข้าพลังงานอาทิน้ำมันแก๊สธรรมชาติที่สูงขึ้นนะคะและ เพราะว่าค่าเงินสกุลท้องถิ่นอ่อน ค่าลงก็อาจส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อในประเทศเหล่านี้นะคะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะเพราะเพราะว่า สงคราม กาซานะทุกคน ไม่เพียงยัง คาดการณ์ไม่ได้เท่านั้นนะคะแต่มีแนวโน้มจะขยายตัวลุกลามขึ้นไปอีกนะคะ วันไม่ค่อยชอบพูดเรื่องสงครามจริงๆแล้วนะ สภาวะดอกเบี้ยนะคะขาขึ้นที่มีความเป็นไปได้สูงเช่นนี้ในตอนนี้นะคะก็จะส่งผลต่อประเทศที่มี ภาระหนี้สูงมากเป็นพิเศษนะคะไม่เพียงแต่ส่งผลในทางลบนะทุกคน ต่อหนี้หนี้ครัวเรือน โอเคเบบี้ยังส่งผลกระทบต่อหนี้ภาครัฐแล้วก็ดุลชำระเงินของประเทศได้เช่นกันนะคะทุกคน ก็ทำให้ ช่วยไม่ได้ที่ตอนนี้นะคะมีนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะคะออกมาแสดงความ วิตกว่าอาจมีบางชาติในอาเซียนนะคะกำลังเดินซ้ำรอยนะคะ วิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปีหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดนะคะก็อีกครั้งหนึ่งนะคะวิกฤตต้มยำกุ้งวันจำได้อยู่นะตอนนั้นนะ nineteen ninety-seven นะคะทุกคนโอ้ย baby what are you doing hmm? You wanna help mommy huh You wanna help mommy or you just wanna come for make harder for mommy? โอเคค่ะทุกคนต่อไปวันจะวกเข้ามาในเรื่องของประกันสังคมของสหรัฐอเมริกานะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะก็เขาบอกว่า article นี้นะคะออกมาวันนี้นะคะวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะประกันสังคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายเนาะเขาบอกว่า ผู้สูงประเด็นนะคะประเด็นก็คือผู้สูงอายุหลายล้านคนที่พึ่งพาประกันสังคมในการเกษียณอายุนะคะ การเปลี่ยนแปลงโปรแกรมแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจส่งผลต่อรายได้ต่อเดือนของคุณนะคะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจเพิ่มผลประโยชน์ของคุณได้ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงอื่นๆมีผลบวกน้อยลงนะคะ <coughs> โอเคเขาบอกมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับประกันสังคมในปีหน้านะคะปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้มันเคยลงคลิปไปแล้วนะทุกคนแต่ว่า เขาเอามาลงในข่าวนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยววันก็ เอามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะประกันสังคมนะคะสามารถสร้างหรือทำลายการเกษียณอายุของคนจำนวนมากได้นะคะในความเป็นจริงประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะคะที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะทุกคน กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีรายได้หลังเกษียณ อื่นๆเลยนะนอกเหนือจาก สวัสดิการของตนเองนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องพึ่งพาประกันสังคมนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดๆในโปรแกรมอาจส่งผลกระทบอย่างสำคัญต่อการเกษียณอายุนะคะเมื่อ เราเข้าใกล้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะมากขึ้นก็ถึงเวลาที่เราจะคิดว่าการปรับเปลี่ยนในปีหน้าจะส่งผลต่อการเกษียณอายุของคุณอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะทุกคน <laughs> ข้อดีนะคะคุณก็สามารถทำงานได้มากขึ้นโดยไม่ต้องลดสวัสดิการเขาว่าอย่างนี้นะคะ คุณสามารถทำงานต่อได้หลังจากสมัครประกันสังคมแล้วนะคะแต่ขึ้นอยู่กับอายุและรายได้ของคุณจากงานของคุณนะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ของคุณอาจจะลดลง นะคะที่เราอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะ การทดสอบรายได้หลังเกษียณนะคะก็คือขีดจำกัดรายได้ที่กำหนดว่าผลประโยชน์ของคุณจะลดลงเท่าใดนะคะถ้ามีนะคะ ยิ่งคุณมีรายได้เกินขีดจำกัดเท่าไหร่คุณก็จะได้รับเงินประกันสังคมต่อเดือนน้อยลงเท่านั้นนะคะข่าวดีก็คือ ขีดจำกัดรายได้เหล่านี้จะเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คุณจึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก่อนที่สิทธิประโยชน์จะลดลงนะคะ ในการพิจารณาว่าผลประโยชน์ของคุณจะได้รับผลประโยชน์กระทบอย่างไรคุณจะต้องทราบอายุเกษียณเต็มจำนวนนะคะ full retirement age นะคะทุกคน จะขึ้นอยู่กับปีเกิดของคุณนะคะแต่อายุ หกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือหลังจากนั้นขึ้นอยู่กับ full retirement age ของคุณมีการจำกัดรายได้ที่แตกต่างกันแบบสองแบบอะนะ เขาบอกงี้นะทุกคน ก็คือขีดจำกัดรายได้ในปี สองพัน อ่านี่ตารางเนี่ยนะคะในปี สองพันห้า อ่า สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ขีดจำกัดรายได้ปีนี้นะคะ อ่าถ้าเกิดหากคุณไม่บรรลุ อ่า full retirement age ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขีดจำกัดรายได้ของคุณเนี่ยในในปีหน้าจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ของปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นี่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ว่าหากคุณจะ บรรลุหรือ retirement full retirement age ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ ขีดจำกัดรายได้ของคุณจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ของปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ หากคุณไม่บรรลุ full retirement age ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สิทธิประโยชน์ของคุณจะลดลง หนึ่ง ดอลลาร์สำหรับทุกๆ สอง ดอลลาร์ที่คุณได้รับมากกว่า สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะหากคุณบรรลุ full retirement age ในปีหน้าคุณจะเห็นส่วนลด หนึ่ง ดอลลาร์สำหรับทุกๆ สาม เหรียญนะคะ ที่คุณได้รับมากกว่า ห้าหมื่นเก้าพั พันห้าร้อยยี่สิบ ต่อปีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อคุณบรรลุ Full Retirement Age แล้วนะคุณก็ไม่ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านี้นะคะสำนักงานประกันสังคมจะคำนวณจำนวนผลประโยชน์ของคุณใหม่เพื่อพิจารณาเงินที่ถูกระงับเนื่องจากรายได้ของคุณนะคะ อันนี้ก็ใครที่เกษียณอายุก็พอจะเข้าใจนะคะ ข้อเสียนะคะ พูดถึงในเรื่องคุณจะได้รับโคล่าน้อยกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้วันก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะผู้ได้รับผลประโยชน์นะคะ ได้รับการปรับค่าครองชีพโคล่าอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นประวัติการณ์นะที่เขาขึ้นนะคะ ที่มารับกับปีนี้นะคะ ซึ่งสูงที่สุดในรอบประมาณ สี่ ทศวรรษนะคะ อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คุณคาดว่าจะได้รับโคล่าที่ <laughs> น้อยกว่ามาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราทราบกันไปแล้วเนาะ ข่าวร้ายก็คือเช็คของคุณจะไม่เพิ่มขึ้นเกือบเท่ากับปีที่ปีนี้นะคะ แต่นั่นอาจเป็นสิ่งที่ดีในบางด้านเนื่องจากว่าโคล่านะคะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของอัตราเงินเฟ้อ การปรับเล็กน้อยหมายความว่าต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นมากในปี <laughs> ปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะทุกคน โอ้ baby you wanna help mommy mommy try to finish it okay. เขาบอกดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ผลประโยชน์สูงสุดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะจำนวนเงินสูงสุดที่คุณจะได้รับจากประกันสังคมคือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อเดือน โอ้เยอะเหมือนกันนะ จริงเหรอคะ <laughs> เริ่มตั้งแต่ปีหน้านะคะ สิทธิประโยชน์สูงสุดจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะ อย่างไรก็ตามข้อเสียก็คือการชำระเงินสูงสุดให้สำเร็จเป็นเรื่องยากมากขึ้นนะคะ มีข้อกำหนด สาม ประการนะคะ ที่คุณจะต้องปฏิบัติตามเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์นะคะ ก็คือทำงานเป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบห้า ปี เลื่อนการขอรับผลประโยชน์ไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี และต้องทำงานให้ถึงเพดานค่าสูงสุดอย่างสม่ำเสมอนะคะ <laughs> ใครจะไปหรอ ถ้ามีเงินเราก็เกษียณก่อนอยู่แล้วนะทุกคน ค่าจ้างสูงสุดคือรายได้สูงสุดที่ต้องเสียภาษีประกันสังคมนะคะ ยิ่งคุณมีรายได้ถึงขีดจำกัดนี้มากเท่าไหร่นะคะ จำนวนผลประโยชน์ของคุณก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ค่าจ้างสูงสุดในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน เอ้ย หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะทุกคน เขาบอกว่าการบรรลุผลประโยชน์สูงสุดเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว แต่เนื่องจากอัตราค่าจ้างสูงสุดยังคงเพิ่มขึ้นทุกปี การปฏิบัติตามข้อกำหนดทั้ง สาม ข้อนี้นะคะ จะกลายเป็นความท้าทายมากขึ้นเท่านั้นนะทุกคน ประกันสังคมเป็นแหล่งรายได้สำคัญสำหรับผู้เกษียณอายุหลายล้านคนนะคะ ดังนั้นคน ดังนั้นจึงเป็นความคิดที่ดีที่จะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะจะส่งผลต่อการชำระเงินรายเดือนของคุณอย่างไรนะคะ การเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงเซอร์ไพรส์ในปีหน้าได้นะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ยาวมาก สิบเก้า นาที ยังไงขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยกับทุกคน วันไม่ได้มา สาม วันก็เลยคลิปยาวหน่อยนะคะ อ่านข่าวไปเรื่อยทุกคนวันก็เอามานั่งคุยกับทุกคนเนาะยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ วันนี้อาจจะ ตะกุกตะกักนิดนึงนะทุกคนไม่ได้ทำคลิปสามวันแล้วอ่ะไม่รู้จะทำข่าวอะไรมันก็อ่านไปเรื่อยอะไรที่สนใจมันก็เอามานั่งคุยกับทุกคนนะคะ อ่านข่าวให้ฟังเอาง่ายๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคลิปนี้วันไปแล้วขอบคุณมากค่ะดีใจที่ทำการบ้านเสร็จแล้วทุกคนเพราะว่า deadline วันก็คือ เดือนธันวานะคะแต่ว่าวัน อ่าน หนังสือทำอย่างอื่นด้วยอะไรด้วยก็เลยอยากให้มันเสร็จเร็วๆวันก็เลยใช้เวลาสามวันในการทำการบ้านขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปวันจริงๆวันขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยค่ะขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน